ดูนะครับว่าจะยกขึ้นหรือไม่ครับ โห ขึ้นเฉยครับ
มึงดูหลมอยู่บ่หัน
บ่ลมอยู่บ่แปดสิบเซนเนาะ
ถึงน้ำเลยเศร้าเลยนะ
ว่าน้ำมันซึมมาบ่นี่
น้ำซึม
อืม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong วันนี้ครับเอาท่อมาส่งครับผม วงบ่อซีเมนต์ครับท่อแปดสิบเซนเอามาทำบ่อเกรอะครับผมเดี๋ยว เราจะไปลงครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหน้างานจะเป็นยังไง รู้สึกว่าอันนี้จะตันทางแล้วนะ อยู่ไกลบ่
นั่นดิฮะ
โอ้ เขามานี่ก็จะยืนถึงบ่เนาะ เขต
ก็บ่อุ้มลงเอา
ติดติดบ่วะ เขามานี่น่าจะน่าจะถึงอยู่ เดี๋ยวรถเขามาจอดทางหน้าพี่
เอาไปห้อมนี่เนาะ
แม่นแม่นเดี๋ยวยกข้ามไปพุ่นเลยลง ยกข้ามหลังคาพุ่น
นั่นเลยว้าวยกพลิกออกบ่
อันนั้นก็ให้ยกตะแคงออกมาตัว
เออเออได้อยู่ได้อยู่ ของลูกว่าของแหวนบ่มีหม่องเอาไว้มันเอามาปาไว้นี่
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อน ครับผมท่อ ห้องน้ำครับผม
มึงดูหลมอยู่บ่หัน
บ่ลมอยู่บ่แปดสิบเซนเนาะ
ถึงน้ำเลยเศร้าเลยนะ
ว่าน้ำมันซึมมาบ่นี่
น้ำซึม
อืม ได้อยู่ดอก
แต่ละตัดฮอดทอคุณได้หั่นน่ะ
อืมอืม
ธรรมดาได้
ตัดฮอดทอพุ่นติ
เออตัดทอนั่นที่ต่อเอาดอกว่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเอารถเอารถเข้ามาก่อน
อันอยู่ในก็ให้ลานก้นให้อันอยู่ในหั่น
อ๋อ เราจะได้ยกอันนี้ออกก่อนแล้วนี่
เยี่ยมเขามันหลุมมันเนาะ
ครับผมเดี๋ยวยกออกก่อน โรตารี่ แนวปันดิน ขวาง ทางเข้ามาครับผมเดี๋ยวต้องยกออกก่อน
Okay.
นะครับ
ดูนะครับว่าจะยกขึ้นหรือไม่ครับ โห ขึ้นเฉยครับ
โอเคครับ มาถึงแล้วครับ ต่อไปก็จะยกลงแล้วครับทีนี้
Okay.
เดี๋ยวผมจะทำการ เอาลงก่อนนะครับ โอ้เอา ยานลงยานลง
เดี๋ยวแต่มันลงข้ามไปแล้วเด็ก
นี่อ่ะโพสเลยทีนี้ เสนียลงอยู่ป่ะ
Nope.
ฮะบ่ลงป่ะ นึกว่าสิลงคืออันไปลงอยู่หมองนั่นเถอะ นะโพสโซออกเลยนี่มันสิฟาด โพสโซออกเลย อ่ะก็ลงมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมสองท่อแรก โอ้มีน้ำอยู่ข้างใน โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสามท่อหนึ่งฝาครับผม ลูกค้าจะเอามาลงต่อเพิ่มนะผม ก็ลงให้เรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเสน่ห์ขับเคนครับทีนี้เดี๋ยวจะไปยกไอ้นั้นคืนครับทีนี้ โอเค ไปยกตัวนั้นกลับคืนกันดีกว่าครับผม
มืดว่ะ
โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ยกขึ้นมาให้ลูกค้าเหมือนเดิมครับผม เอาออกเอาอะไรออกต้องเอากลับคืนที่เดิมครับผม ว้าก็ไปขาสายไฟแท้เลยนี่ เสียนี่นี่ อ่ะผมงานรอบ อ่าเย็นๆครับผม สำหรับวันนี้ครับผมก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้มีโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนต่อก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผม กด subscribe ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ